ที่เจ้าของเพิ่นนำครับ
อ๋อ
ถ้าผู้ใดอยากไป เดินสายบุญนำก็เรียนเชิญเด้อครับ
วันที่ 10เนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะ
น่าจะออกเช้าอยู่ครับ เพิ่นจะไปรวมตัวกันอยู่อุดรประมาณ6 โมง ครับ6 โมงแถวตลาดไทยสิริ
ตลาดไทยสิริ
ไทยสิริ
อุดร
ครับแม่น
จอด จอดอยู่อัน
ตะ
จอดอยู่ หมองเอาไปให้เข้าเจ้าไปถ่ายที่คนก็ได้อยู่ป้อมยามน้องเมฆน่ะ
ป้อมยามหนองเม็กครับ
เพราะว่ามันจังสิว่าเดี๋ยววุ่นวายเพราะว่าตัวอาจารย์จะเอารถไปเนาะว่าเขา
ครับ ครับ
ทำงานเฮาเนาะ
แม่นถ้าข้างในรถคือเขาเฮ็ดถนนเฮ็ดหยังมันก็
มันออกยาก
มันออกยากครับ ครับ วันที่10ครับวันเสาร์ที่10ก็ไปห่มผ้าพระธาตุแล้วก็ไปสายบุญ
ขาดรัตนะผู้เดียวเนาะนี่ต้อง
<laughs> ครับ
อาจารย์จำได้หมด
ครับอาจารย์ก็จำได้เยอะ
อีหลาว่าท่านไหนมาเลยอีหลามาบูเพราะว่าเราถามหาหลานเดี๋ยวพญาศรีทวนว่า
<laughs> ครับ จั่งใดขอตัวก่อนเด้อครับ
ครับผม
ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอตัว ขอตัวครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเนาะ ที่เขามารับชมรับฟังครับผมเอา มื้อนี้ช่องมาแห่งผ้ามวลมาแห่งมวลซืน เดินทางมาเนาะครับเนาะอยู่ วัดปูเนาะครับเนาะ ที่ว่า อาจารย์ไชยาเพิ่น เดินมาร่วมทำบุญเนาะครับเนาะอยู่ กับปูนะครับเนาะกับพระบรมบรรยากาศครับผมเพิ่นกำลัง ทำถนนเนาะครับเนาะ มาทำถนน มาเททางขึ้นภูนะครับเนาะไอ้เบนก็ได้เดินทางมาหอดแล้วเด้อ
ผู้กลัว
ครับผมก็
พยายามร่วมบุญร่วม สร้างน้ำพระอาจารย์
โอ้อยู่เด้อครับผมเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศไปเหมือนกันครับ ครับมื้อนี้เนาะ นะครับเนาะ ผม
ถามว่าอย่างอื่นที่ FC ต้องการแม่นบ่ก็บ่ประกันว่าแม่นแต่บ่ค่อยผิด30งวดมีอยู่3งวดที่ผิดแต้มเดียว
แนวทางเสียงโศกเข้านี่ติปู
แม่นอยู่กับอาจารย์
ของปูนี่ติ
แม่นแต่ว่าบัดนี้ก็เลยว่าให้ยาน่ะเราลองเบิ่งขันบารมีเราก็ปล่อยมา3-4งวดแล้วก็ใครอยู่
ครับผม
มีงวดว่าหันเลยผิดว่า
โอ้
ยางวดว่าหันพอเราไปก่อนเด้อยาจะไปกุดแฮไปทางผีไปหายนางสิริพรเราบอกว่าอาจารย์สั่งไปนั่นน่ะเป็นสายลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์
โอ้คืออาจารย์ไชยานี่หูจักกับอาจารย์แต่โดนแล้ว
ก็ประมาณ
ครับผม
ก็เลยว่าหน้าที่ให้โชคให้ลาภก็เลยให้ยาไปเป็นผู้จัดการให้ FC
ครับผม
ให้อาจารย์ออกปากว่ามันก็บ่ท่าปานใดเด้
โอ
ก็เลย้สิเสี่ยงไว้ทางหลังก็ให้ยาเป็นผู้จัดการต่อไปก็สิฝึกแกให้เก่งจังซี่นะ
โอ้เพิ่น
แล้วก็วันที่10ถ้าไปได้ไปนำกันก็ได้
ไปใช้อาจารย์
เพราะ YouTube ทุกช่องสิไปนำอาจารย์เพราะว่ากับไชยาสิไปห่มผ้าพระธาตุพนม
ธาตุพนม
แม่น
โอ
ถ้าไป้ได้ก็ไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังขากลับมาอาจารย์สิมาแวะถามแล้วก็สิออกมา
วัด
แกกำลังสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่คำตะกร้าอาจารย์ก็สิเลยแวะหันไปเปิด กุ้มหันให้เราน่ะนะให้ไชยา
โอ
ก็ทุกช่องอ้ยู่เขาลงก็จะเฮาก็แก็บเอาก็ได้คันเฮาไปยากมายาก
ครับผม โอ
ก็สิคร้ บทุกช่องเห็นสุหน้าสุตาอยู่หั่นมื้อนั้น
โอ้ก็ต้องนั่นแหละครับตอนนี้ผมก็ยังดันด้นมาผมบ่เคยมาก็ต้องได้มา
ก็จัก คนมีบุญยังขึ้นฮอดคนบ่มีบุญบ่กล้าฮอดเครื่องทางถอย
ผม ป้าตัว คนที่มาได้จะดิ
ไม่ย่านขี่มอเตอร์ไซค์เด้อ
เตี้ย
มอเตอร์ไซค์ได้มาน่ะ
บ่ครับ
แม่นถามซุมหนุ่มมอเตอร์ไซค์ขี่ดินไงง่องมาเลย
โอ
อาจารย์เอาปีกเอาไปละฮับผุนเอาขี่มอเตอร์ไซค์น้องคนเฉย
้ เพิ่นมามื้อใดครับ
มาตั้งแต่ห้วยโดนแล้วเป็นเดือนแล้วล่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็มาเรื่อยๆแกที่ไปใส่บ่ได้แต่ก็ว่างแกที่ขึ้นมาเลยสินะ
โอ้มา
เพราะว่าอาจารย์มาเติมบารมีให้ติดขัดในการภาวนาหม่องใดมันบ่ไปอาจารย์ก็เติมให้ตัวนี้ตัวนี้จังซี่เด้อสินะ
อื ม โอ้แนะนำชี้ทางเนาะครับเนาะ
แนะนำแล้วก็ช่วยเหลือ วันนี้ถ้าว่าเฮานั่งอยู่ที่อันตัวส่งลาภที่ FC เขาต้องการเพราะซอยต่อลมหายใจเขาได้นั่นก็ เฮานั่งแบบใดมันยังเคลื่อนเฮานั่งแบบใดบ่เคลื่อนจังว่าหันเกียร์นั่งได้715ใช่นะ
เออ เฮาฝึก
แม่น
เฮาฝึกเพิ่น
แม่น
โอ้
715มันลอยมางวดว่าหันแม่นบ่พระอาจารย์บ่เกียรติถืออาจารย์ว่า
เออ
มันลอยมา12โอ้ใกล้ๆเนี่ยอัน12อาจารย์ ก็เรียกว่าหยุดไว้จังงวดก็เป็นอย่างยากเอาจังสั้นก็ได้แต่หลวงพ่อ
อืม
ก็เลยมาจากจ้าวันนี้พาซุมนี้ไปเปียงจานใต้โพนพิสัย
ครับ
กลับมาฮอดนี่ผู้อ้ายศรีสุโธก็เลยซ้ำใส่หูอันอยู่พุ่นมันบ่ทันได้แม่นแน่น้องอันใดแม่นแม่น507เอา507ให้ซุมนี้ไปแต่ว่าโชคท่านได้เปิดก็บ่ทันได้
ครับ โอ้งวดว่าหันน่ะ
หลายงวดแม่นหลายงวดแล้วเด้ นี่แม่นหมดแล้วนี่กำลังมาใส่นี่อยู่เพราะว่าบุญบ่หลาย
อืม ลูกศิษย์เด้อครับ <laughs> มาซอยวัด วัดจางเนาะ
มันจากไงเด้จังซั่นแหละเด้อพ่อเด้อ
โอ้ครับผมตอนงวดนี้เป็นไง
วันนี้ก็พูดอยู่ในอ่างน้ำมนต์พุ่น
โอ้
อยู่ในอ่างเพราะว่าสิให้ย่าเป็นผู้จัดการ
บ่ได้ โอ้บ่ทันได้บ่ทันได้
อยู่ในอ่างเขาก็ไปเบิ่งเอาเขาก็ถ่ายเบิ่งเอาจังนิดจังน้อยสินะ
โอ้ครับผม
เพื่อความเข้าใจมื้อวันที่10บ่แน่อาจสิให้แก้ปล่อยสินะ
โอ้ที่เนี่ยชัด
เพราะว่าของอาจารย์ที่ไว้ในอ่างเมื่อวานเขาบวงสรวงเด้เขาบวงสรวงมันอาจสิแตกแน่บ่แตกแน่
ว่านบ่
มีช่องหนึ่งเอาไปลงว่า296กับ06 กับ16มีเท่านั้นเด้
296 0616
แม่น ก็เลยว่าเลขตัวนี้มันบ่แม่นของไชยา
296 06 ครับผม
เดี๋
เลข
ยวถ้าเกิดออกมาเขาสิว่าไชยาได้ก็เรียกว่าบ่แม่นของไชยาสินะ
ครับผมเป็นเลขน้ำมนต์
เป็นเลขน้ำมนต์ของอาจารย์เฮ็ดไว้แต่ว่ายาสิมักแม่นยาสิมักคือบ่มักคือ
ไอ้ ทำพิธี
FC สิมักบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
อันนี้เรียกเขาว่าลงไปว่าเลขบวงสรวงมัน ที่
เออ
วัดอาจารย์ไชยาที่จะมาบูรณะสร้างว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่าเนี่ยกระซุ่มนี่เขาบ่ฮู้จักผู้กันเราฮู้จักอาจารย์อย่างเดียว
เป็นเลข เออเลข
ผู้ใดมากกับบ่เงินจังซี่นะ แต่อาจารย์อ้าปากขึ้นรับนะ
โอ้
เป็นสั้นเนี่ย
แต่ว่าของอาจารย์บ่มีบ่
ก็อันนี้ล่ะ
ตัวนะขันน้ำมนต์นี่ติเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
แม่น แม่เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
ที่ก็ว่าพากันนี่เบิ่งหัวตะพ่อกันหัวตะหูจักอาจารย์ก็ลองเบิ่งจังซี่นะ
ครับผม
แต่ว่าคำมันเปลี่ยนยังบุญอีกก็งวดที่25แล้วก็คือก็ยังค่อยต่อไปคันงวดต่อไปก็คือให้ยาสินะไปถามน้ำยาเดี๋ยวอาจารย์สิสร้างยาให้เพิ่นตัวนี้ละสินะ
โอ้
วันที่ท่านนั้นท่านนี้ให้ FC เด้อ
เอาจังได๋ว่างวดวันที่25
งวด20ที่25อาจารย์จะปล่อยตลอด25นี่24งวด25งวดนี่
อืม บ่เข้ามาตลอด
ก็สิผิดยากอยู่
ตอนงวดที่25นี่งวดนี้
แม่น
อ้าว
ก็คืออาจารย์บ่เปิดตัวเด้คนสิบ่ฮู้แต่ในนามชื่อว่านักบุญทุ่งกุลาบ่เป็นหยัง
นักบุญทุ่งกุลา
แม่นแล้วอาจารย์บ่เปิดตัวเขาบ่เคยเห็นหน้าได้ยินซื่อ
โอ้ยบ่
แต่ลูกศิษย์เก่าๆอาจารย์บ่เปิดตัวเลยยูทูบมาจากช่องก็คือไม่อนุญาตนะ
ครับผมก็คือบ่ได้ไทยหรอกครับผม
บ่เป็นหยังบัดนี้หัวแต่อนุญาตวังชัยยามานั่นนี่
โอ้
เกียสิสร้างสถานลานธรรมอาจารย์บ่เป็นหยังเลื่อนมาเลย YouTube บัดนี้ว่า
<laughs> นำ
ว่าอาจารย์ย่านกล้องบ่แม่นอาจารย์นี่โตเล่นกล้องเลยล่ะเนาะ
โอ้ครับบ่เฮาก็อันใดบ่สมควรก็บ่ได้ลงครับ
แม่นก็คืออยาก
เนาะ ให้เกียรติเพิ่นให้เกียรติครูบาอาจารย์คือกัน
เพราะว่าถ้าลงไปเป็นอย่างบ่ก็มันก็มีส่วนนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบัดนี้ลูกศิษย์ลูกหาเฮาเห็นเขาก็ดีใจอยู่บางกลุ่มอาจสิว่าเอ้าพระอาจารย์มีหยังอีก
ครับผมนั่นละ เออ
ก็คือว่าเป็นอย่างเขาสบายใจแล้วก็อาจารย์จังไดก็ได้แต่บางเทื่อสินะ
อืม
ก็คืออยากดอบๆไปเนี่ยอยากให้ยามันเดินออกหน้าก่อนสินะ เพราะว่า FC เขาก็คือกำลังหาอยู่
ครับผม
หายาอยู่
ครับกำลังต้องการ
วันนี้ถ้าอาจารย์ออกไปสวดแม่นว่า
ครับ
มันสิเป็นมวยสองมวยแบบว่ามันมีสองตัวได้ป่ะเนี่ย
เออ
สิเรียกตัวใดสินะมันสิเบียดกันความหมายต้องให้ลูกศิษย์ไปก่อนให้ครูบาอยู่ทางหลังก็ได้ดอก
ครับ เออบ่เป็นหยังครับ ก็มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกัน
ครับผมเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นถ้าทางที่ดีอาจารย์ว่าเอายาออกหน้าดีทอก
เออแม่นออกตามนั้นนะครับเนาะ
เอานั่นเด้อนั่นเย็นเด้อ
โอ้ครับผมบ่เป็นหยัง
กินข้าวไปล่ะ
โอ้ยมาแล้วครับ มาแต่เช้าผมญาติมาบ่ฮอดโอ้ผมได้ยินแต่เขาเจ้าลงว่ามีงานบวงสรวงเอ้าผมสิบ่รู้จักกันนะ
บ่ท่านเป็น
เอาตามนั้นนะครับเนาะเอาผมขออนุญาตไปไทย
ไปตามสบายเลย
นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ได้เลยไปเลยจัดการเลยเจ้าน้อยอาจารย์ขึ้นไปเจ้าน้อยผู้จัดการก็ยากกับมา
เอ้าคือมาบ่ครับ
มา
มื้อนี้
อาจารย์นั่งถ่าซื่อๆได้เขาสิมาให้อาจารย์สวดแล้วสิคุยกันอยู่
โอ้ครับผมเอาตามนั้น
โอ้พอดีตัวซ่องเอียงก่อน
ผมส่งมาหาเฮงครับ
โอ้มาหาเฮงโอ้มื้อนี้ฟุกแต่ว่า
เคยเห็นบ่ครับ
เคยประจำ
<laughs>
นั่นเดี๋ยว FC น่ะ
มหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนซื่น
แม่นม่วนกรุ๊บเหรอ
อันนั้นเจี๊ยบ165
เออ
ผมไปพ้อเพิ่นอยู่อาจารย์ไชยางวดนั้น งวด 91 อ่ะ
91 กับส่วน
อยู่วัดกุดแห่ ผมบ่ฮู้จักเพิ่นซ้ำ มีแต่ช่องอื่นฮู้จัก ผมไปถ่ายเพิ่นอยู่
บ่เป็นหยังดอก มันก็ค่อยๆ ไป
ครับผม เอาตามนั้นนะครับเนาะ เอาผมจะได้ขึ้นไปอันนั้นเบิ่ง
ถ่ายไล่ให้จังน้อยๆ นะ
ครับผมนี่ผมสิจะถ่ายให้ดอก ผมสิลงให้ดอกบรรยากาศคือเพิ่น
บรรยากาศกำลังผสมปูน
สร้างเนาะ
แม่น
เพิ่นสร้างทางขึ้น โอ้ แม่นอยู่ ทางก็ยากอีหลีคือว่าเนาะอาจารย์
สิยากแต่มาที่แรก มื้อแรก พอเที่ยวที่สองเขาสิง่าย ถ้าบ่เที่ยวอาจารย์ขึ้นมาแล้ว บ่มันขึ้นมาที่นี่ต้องได้ขึ้นมาอีกหลายๆ เที่ยว
โอ้ย บ่ว่าแล้ว
มันธรรมดา
มันอยู่ใกล้ผม ผมอยู่อุดรเนาะ ไม่อยู่ใกล้ผมแล้ว
ช่วงนี้อยู่หนองบัวลำภู อาจารย์ก็อยู่กลางเมืองอุดรพุ้นเนาะ ธรรมดาบ่
ครับผม
มึงเขาแล่นมาบ่นี่มันสิธรรมดาบ่ มีแต่ไทยอุดรมา มึงขนกันมาเที่ยวละ 2-3,000 รถ เรียกว่าพระบื้อบ่อยากตุมาหยังซั่นเนาะ
โอ้
เขาก็บ่กล้าปากดังเนี่ย ที่ว่าบ่ขังคือยังจันทร์ มันขัง
เอาตามนั้นนะครับเนาะ
ไป เขาสิมาโดนไปไหนนำ